วันนี้กระผมนายณัฐดนัยศรีเมืองนะครับผมเป็นตัวแทนของเพจ kradanbogboon หล่อพระมาถวายพระศิวลีทองเหลืองในโครงการถวายพระศิวลีทองเหลือง 99 วัด 111 กองนะครับผมวันนี้มาถวายยังณวัดน้อยในกรุงเทพมหานครนะครับผมชื่อเจ้าภาพกองนี้ก็คือ คุณยาดาโรเบิร์ต คุณอรสาพวงมาลัยคุณวัชรีแจ่มเจริญสุขศรี คุณหักริเนศ สุวรรณเกต คุณญาณพัฒน์สุวัฒโภคินคุณสมปองบูรณวงศ์ตระกูลคุณจริยาวิบูลธนากุล คุณบุญญานุช จันจำรัด คุณบุญญานุช จันจำรัดคุณสุนี ติรขันติกรคุณสมคิด บักพีคุณสิทธิพงษ์บัวประเสริฐและคุณสุมา คุณมา แย้มสะอึ้ง คุณสมบัติคุณสวัสดิ์จดแตง คุณณัฐมนไกรวิชา คุณประทุมพรศรีสะเกต คุณเบญจวรรณ รูมาเออร์ และครอบครัวคุณออนอนง ไม้เรียงคุณภูดิตคงสวัสดิ์ คุณรุจิวรรณสาโสภา คุณจินตนาบุญสุด คุณทิติภาจิตจำนง คุณนิสา วงวันคุณสุรัชชา ติขันติกร คุณยุพินโรจน์ คุณธาริกา และคณะ โทและครอบครัวคุณภาลินี คุณพัชยาอรุณเรืองคุณรัชพล ภูลเกิด คุณบุญส่งชาญและครอบครัวคุณประสิทธิ์ คุณประชิด ชำนาญค้าคุณหริพล ตันติวัฒนาพานิชคุณนาวิภาเลิศพัฒนกุลคุณรัชนกยศขำคุณ ชเอมประภาสวัสดิ์ คุณธร นิสรชเวงเกอร์ และเจ้าภาพทั้ง111กองพร้อมใจร่วมกันถวายพระศิวลีนะครับ
ยาวไปหน่อย
ยาวไปนิดนึง เตรียมรับพรกรวดน้ำจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพร้อมกันนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิตุสัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวาภิวาทนาสิริสนิจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพะลังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสา ทุกขโรคาพยาเวราโสกาสัพพุปาตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโต เชสีติธนังราพังโสติภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนสุโภคาโหติเตสวัสตวาสา จายุจจีวสิทธิภวันตุเตภตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ภตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สาธุรับพรพร้อมกันนะครับ